สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ครัวแม่ยุ้ยกินแซ่บก็จะพาเพื่อนๆมาทำผัดถั่วลันเตาหวานใส่หมูสับค่ะ ส่วนประกอบแล้วก็วิธีทำจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเริ่มกันเลยนะคะ เปิดแก๊ส ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วใส่น้ำมันไปเลยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วใส่พริกกับกระเทียมที่โขลกไว้ได้เลยค่ะ เจียวให้หอมนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ทำให้น้องๆเด็กๆทานก็ไม่ต้องใส่พริกนะคะใส่แค่กระเทียมอย่างเดียวก็ได้ค่ะเนาะ เครื่องแกงหอมแล้ว ใส่หมูสับได้เลยค่ะ ผัดหมู ให้สุก ยุ้ยเลือกใช้หมูสับเป็นตัวหมูสับติดมันหน่อยๆนะคะเพราะว่าเวลาเราผัดไปแล้ว มันจะ ทำให้อร่อยค่ะเพราะว่ามันมีมันมีพริกติดมาเนาะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนหมูเขาสุกเป็นสีขาวนะคะ เพื่อนๆคะหมูสับเราสุกแล้วค่ะเป็นสีขาวแล้วนะคะ จากนั้น เราเติมน้ำล้างครกไปสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ปรุงรสต่อได้เลยค่ะ รสดีนะคะ น้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสฝาเขียวค่ะ ขาดไม่ได้เลย ผงนัวสักนิดนึง แล้วก็ เพิ่มสีสันนิดนึงค่ะด้วยแครอทและก็มะเขือเทศนะคะ จากนั้นใส่ถั่วลันเตาหวานลงไปได้เลยค่ะ ถั่วลันเตาหวานเราไม่ต้องผัดนานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เขาสามารถทานดิบได้เนาะ อันดับสุดท้าย ซอสหอยนางรมค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ปิดไฟแล้วก็ เสิร์ฟบนโต๊ะอาหารได้เลย ผัด ถั่วลันเตาหวานใส่หมูสับค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ